โจ๊กและผู้ศรัทธาบารมีพระมารดาได้ร่วมใจกันสร้างโครงการทำดีเพื่อน้องปีที่ 9 ถวายบูชาความดีนะคะ วันนี้เรามาร่วมกิจกรรมที่วาระที่ 1 ที่โรเลนโซนะคะ
ลอเรนโซครับผม
เลี้ยงอาหารกลางวันแล้วก็มอบสิ่งของแล้วก็มอบทุนการศึกษาแล้วก็เล่นกิจกรรมเด็กๆให้เงินเด็กๆเนาะในการเป็นค่าขนมเป็นทุนการศึกษาด้วยสาธุนะคะ
ครับผม สาธุครับ นี่ครับ มา อ่ะอันนี้เด็กๆก็รอ
แล้วก็ถ่ายอาหารไปเร็วเร็วเด็กๆรอแล้ว
เด็กๆรอแล้วครับเชิญ ไอ้ ไปไอ้หนูเอานี่ให้เดี๋ยวหนูถ่ายรูปให้ด้วยนะหนูเปิดกล้องถ่ายรูปเลย
ใช่
เปิดกล้องเลยเปิดกล้องเลย เพราะว่าเขาไลฟ์สดอยู่ไงลูก ทีเอ้ย ผิดละที อย่างเงี้ยนะ กล้อง ถ่ายวิดีโอได้ก็ถ่ายไปด้วยนะวิดีโอก็ตรงนี้แล้วก็กด ลงครับพร้อมยังขอคนแรกเลย ไอ้
เอ๊ะนี่ทิชชู่ใครอะ
ปินตะพายให้คุณยายหน่อยลูก ไม่หนูเสียบตูดมีกระเป๋าไหมให้ใครเสียบ กล่องอะกล่องไม้อะ กระเป๋าคุณยายอะ คนแรกรับประทานอาหารครับใครครับคนแรก
กับกล้องทางไหน
ซิสเตอร์ เอาร้องเพลงก่อนเหรอครับ
นะคะวันนี้อาจารย์แม่โจ๊กนะคะ
เออใช่ต้องร้องเพลงก่อนใช่ไหม
ได้มาสร้างกุศลนะคะอนุโมทนาร่วมกันนะคะโครงการทำดีเพื่อน้อง
ก่อนแล้วก็ค่อยรับประทานนะจะได้ทีเดียว ครับผม
ปีที่ 9 นะคะที่อาจารย์แม่โจ๊กได้สร้างตลอดมา
แม่ครับ
ถวายบูชาความดีนะคะแล้วก็วันนี้เราได้มาที่โรเลนโซนะคะอนุโมทนาร่วมกัน
เด็กๆจะร้องเพลงให้ก่อนครับ ครับ
ไม่ทำแบบนี้
เด็กจะร้องเพลงให้ก่อนครับ
ไม่ทำแบบนี้
เพราะว่าเขาจะรวมเด็กแยก
ไม่ทำแบบนี้
สาธุ
โอเค
เดี๋ยวเล่นกิจกรรมด้วยนะลูก โตเป็นสาวแล้ว
เงียบด้วยไม่ได้ยินดนตรีของแม่เปิดขึ้นมาเสียงแม่ไม่มีแล้ว โอเคหนึ่งสอง ใช่ค่ะ
ครับ
ก็ ด้วยเสียงของเด็กๆที่อยู่ตรงนี้นะคะอยากจะเป็นคำขอบคุณ
ครับ
แล้วก็ ขอบคุณสำหรับ สิ่งที่ดีๆที่ได้มอบให้กับเด็กๆในบ้านลอเรนโซแห่งนี้
ค่ะ
นะคะแล้วพวกเราอยากจะขอมอบความสุขความยินดีโอกาสคริสต์มาสและปีใหม่ให้กับทุกๆคนนะคะ
<laughs> เด็กตัวเล็กๆเลย
ไม่ทำแบบนี้ค่ะฟังแม่หน่อยสิ ขึ้นมา กัน แก้ม ขึ้นมา
ปีมา
ขอเป็นแค่คน
เออ
จากคิดถึง และคอยปวดใจ ในยามที่ชีวิตมันมองโลกให้
ถ่ายที่พวกเรา
ขอเพียงมีใคร ปลอบใจ สักคน
อ่าฮะ ขออุ้มหน่อย
โลกลาความหวังในว่า
อุ้มหน่อยได้ไหมคะ ไม่ได้
ใครจะช่วยเธอ เพิ่มพลังใจ ให้ฉันได้เลิกต่อสู้อีกครั้งคนทนทางไกล กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทางให้ฉันให้ไป ให้ชีวิตได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทาง ให้ฉันได้ไหม ปัญญาตน ปัญญา ฟ้าไกล ที่ สู่เธอ ที่แค่
บีถ่ายพี่ด้วย
แล้วอยากจะมอบเพลงโอกาสความสุขคริสต์มาสและปีใหม่ให้กับทุกท่านด้วยค่ะ พร้อมนะพร้อมนะ
So Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings to you wherever you are. Good tidings for Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. And a Happy New Year. Merry Christmas.
เป็น ทานอาหารเลยนะคะ หิวยังคะ
นั่น
หิวแล้ว
มีใครจำอาจารย์แม่โจ๊กได้เปล่าเคยมาใครจำได้มั่งใครจำได้
ไม่เคย
จำได้เหรอ จำได้ใช่ไหมคะ
มาโต มาโต
แม่โจ๊กจำได้คนโตๆนี่ตอนนั้นยังเล็กอยู่เลยนะ
ที่เอาของเล่น
ไม่ได้มาช่วงตอนนั้นไม่ได้เจอกันเนาะช่วงโควิดเนาะมาเราไม่ได้เข้าไป
คืออะไร
มีรูปตัวเองตอนนั้นน่ะ
ใหม่
<laughs> มี
ตอนนี้
นี่คืออะไร
เปล่า ทานอาหาร
ไม่หรอ
ไม่ต้องตีไม่ต้องให้เดี๋ยวไปรับอาหารใช่ไหมใช่ค่ะโอเค
ไม่ ที่อะไรเล่น
จ้าป้า
ลูกๆเข้าแถวค่ะเข้าแถวไป
เอ็นี่อะไรอ่ะ
อันนี้ วันนี้จะมีพิซซ่ามีไส้กรอกมีไก่ทอดใครเอาจานไหมคะหยิบจานเลยลูก
หยิบจาน
หยิบจาน
จาน
คงต้องหยิบให้นะคะแม่จะวิ่งวุ่น
โอ้ยทำไมมันมีสองอัน
ใครมาหยิบได้เลยลูกใครมาช่วยหยิบจานให้เด็กๆหน่อยแล้ว
เชิญตรงนี้ค่ะไม่ได้
เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวเราจะเล่นกิจกรรมกันนะคะเดี๋ยวเล่นกิจกรรมนะคะ
ใครอยู่ตรงนี้แม่จะไม่แจก
มาทานก่อนอันนี้ขนมมาที่หลังเดี๋ยวขนมไปให้ที่นั่นก็ได้ หนูจะเอาอะไรลูก หนูหยิบที่คีบ
ต้องตักให้